สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาสานแมลงปอกันนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย วิธีการเริ่มแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นใบมะพร้าวค่ะ นำมาตัดนะคะ ลักษณะนี้เลย แบ่งตัวก้านกับตัวใบ โดยที่เราจะเหลือนะคะ ส่วนด้านล่าง เอาไว้สักประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ ก้านเขาก็ค่อยๆดึงลงมาให้เป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ใบมะพร้าวนะคะ ใบแรกด้านขวามือ เรานะจะนำมาตลบไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ แล้วก็คล้องมาด้านหน้า ค่อยๆดึงนะคะเพื่อนๆ จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อมาใบด้านซ้ายทำในลักษณะเดียวกันค่ะ คล้องมาด้านหลังแล้วก็ตลบมาสอดใส่ด้านหน้าแบบนี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เราก็จะยกนะคะ ตัวใบขึ้นมา ยกแบบนี้ค่ะ นิ้วชี้ด้านซ้ายกดเอาไว้ก่อน แล้วก็ตลบใบไม้นะ ไปด้านหลังค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ ทั้งหมด2ชั้นค่ะ พยายามดึงให้กระชับนะคะเพื่อนๆ ชั้นที่2ก็ทำเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ ส่วนต่อมานะคะที่เราจะทำก็คือส่วนของตัวปีกของเขา เราก็จะพักนะคะ ส่วนอันนี้ไว้ก่อน ตัวปีกเราก็จะใช้เป็นใบมะพร้าวเหมือนกันค่ะ ใบมะพร้าวนะนำมาตัดนะคะให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ความยาวสักประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัดส่วนตรงปลายเขาให้เป็นลักษณะมนๆแบบนี้ จับคล้องเข้ามาเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็สานเหมือนเดิมเลย ยกใบมะพร้าวขึ้นมานะคะ คล้องไปด้านหน้าแล้วก็นำมาสอดใส่ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ทำแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ ดึงให้แน่นๆเลย ก็จะได้ตัวปีกแล้วก็ส่วนของลำตัวนะ ส่วนต่อมาก็คือส่วนของลูกตาของเขานะคะ ตาของแมงปอ เราก็จะใช้ใบมะพร้าวเหมือนเดิมนะ ความยาวสักประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะ นำมาม้วนค่ะ แล้วก็นำมาวางตรงนี้นะ ก้านมะพร้าวนะคะ ที่เป็นก้านอ่อนๆที่อยู่ด้านล่าง เราก็จะค่อยๆดึงแบบนี้เลย ดึงให้เขาติดกันกระชับเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็นำแมลงปอนะคะ มาตัดตกแต่งในส่วนของตัวหางของเขานะ ให้มีลักษณะสวยงามค่ะ ก็จะตัดประมาณนี้ แล้วก็ตัดส่วนขาของเขานะคะ ด้านล่าง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แมลงปอน่ารักน่ารัก ลองสานให้เด็กน้อยที่บ้านเล่นกัน หรือว่าจะสานหลายๆตัวทำเป็นโมบายก็น่ารักมากๆเลยค่ะ